มึงจะตบหรือมึงจะเตะ แม่นเดี๋ยวด้วยนิดนึง อย่าหลุด
ห้องแม่สกุลได้ฟังหน่อยสิ สองหนึ่งเป็นสอง
เงยหน้านิดนึง ขยับเข้ามา อย่าให้อยู่แค่ไม่เกินสี่ช่องเนี้ย เอาแค่สองช่องเนี้ยดีกว่า ช่องนู้นก็ได้ ช่องสองนี้ ไม่ ช่องที่สอง ใช่ ฉากมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คัท
เออ ไปดิ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน จำได้ว่าวันเนี้ยเราอะต้องเอาของกวนปลาเค็มอะมาจับกัน
เออ จริงด้วยว่ะ
เออ เออ ว่ะ เกือบลืม
เอ้ย เตรียมมาแล้ว มาจับเลย
อ่ะ ก่อน
ก่อนก็ได้อะ อ่ะ หาของกู ให้กูได้อาร์ต
ได้เอ็ม
กูได้อิม
เอ๊ะ กูได้อีส้ม
คัท อ้าว ถ่ายซูมหน้า ซูมหน้า สอง สาม
โอเค
อะไร
พูดเสียงสูง
อาร์ตหาอะไร
เหี้ยแม่งงานจารย์พิงค์หายว่ะ
หาดีหรือยัง
เหี้ยแม่งต้องส่งคาบนี้ด้วยอ่ะ เหี้ยซวยแล้วกู
บนรถมึงหาหรือยัง
บนรถเหรอ
เออ
เออ ความคิดดี เดี๋ยวกูไปหาแป๊บนึง
ได้มาอะไร
เออ อ่ะ อาจารย์ด้วย อ่ะ 30 ส่งงาน แล้วอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะ เพราะคาบที่แล้วไม่มีใครเขียนชื่อ อาจารย์ไม่รู้จะให้คะแนนใคร ส่วนคนที่ไม่ส่งงานวันนี้ อาจารย์ตัด 5 คะแนนนะ
มีใครจะฝากส่งงานบ้าง แล้วกูก็ อ่ะ ไม่ แบบพูดรวมๆให้เพื่อนได้ยิน
เฮ้ย เฮ้ย
คัท คัท
เฮ้ย งานแกอ่ะ ฉันส่งให้แล้วนะ
เฮ้ย จริงดิ นี่ขอบใจมากๆเลยนะอิม
ไม่เป็นไร
ครับผม
โอเค คัท หยุด ถือไว้ ถือไว้ ถือไว้ก่อน
Action Action.
เฮ้ยมึง
ว่า
กูว่า กูชอบอิมว่ะ
ฮะ อิมเพื่อนเราเนี่ยนะ
ใช่กูชอบอิม แต่กูไม่รู้ว่ากูจะทำยังไงกับอิมรอดวะ
มึงก็ลองพาอิมไปนั่งร้านสวยๆบรรยากาศดีๆวะ
เออจริงด้วยว่ะ ว่าแต่กูไม่รู้เลยว่าที่ไหนแถวๆนี้ช่วยแนะนำกูหน่อย
Take a Break เมืองร้านสวยบรรยากาศดี อิมน่าจะชอบขนาดกูยังชอบเลย
เออจริงด้วยร้านนี้แหละแม่ง งั้นกูขอบใจมึงมากๆเลยนะอาร์ต ไปละ
เจอกัน
ครับผม
กันปุ๊บไอ้ตัวที่ตัดไปปุ๊บ
เอาอิม
มันจะเกิดเต็มหน้าเนี่ย
ว่าไงอาร์ต
เย็นนี้ว่างเปล่า
ก็ว่างนะ ทำไมอ่ะ
เราว่าจะชวนไป Take a Break อะเพราะว่าแถวนั้นบรรยากาศมันดี
อ๋อ ได้สิ กี่โมงอ่ะ
สักประมาณ6 โมงเย็นเนาะ
อ๋อ ได้ได้
เอองั้นเจอกัน6 โมงเย็นที่ร้าน
โอเค
บ๊ายบาย
เบียร์หันขึ้นไป เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรกันวะ
แก้ไม่ตกวะ
ทำอะไรวะ เฮ้ย แค่ปากกาด้ามเดียวเอง
อีกข้างหนึ่ง น่ะใส่มือเลยเออ
เฮ้ยเฮ้ยกันอะ เฮ้ยทำอะไรกันวะ เฮ้ยมีอะไรกันวะ
ไอ้เหี้ยเอ็มดิ แม่งแค่ทำปากกาตกด้ามเดียว มันก็มาต่อยกูอะ
แค่ปากกาด้ามเดียวเลยนะมึงต่อยกันเลยเหรอวะ
มึงรู้ได้ไงว่าแค่ปากกาด้ามเดียว
ไอ
ลนมากลนในการปลูกมากเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บโอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเจ็บมากไหมอ่ะ
โอ๊ยไม่เป็นไรมากหรอก
ลุกขึ้นไหวไหมนี่ไม่เราพยุงเองนะ
เออเออใช่ใช่
ขา อิม
ฮะเฮ้ยคุณทำได้
เรามีอะไรจะบอกแกว่ะ
อะไรเหรอ
คือ เราชอบแกว่ะ
เฮ้ยจริงดิ
ไม่รู้ดิวะเวลา เราอยู่กับแกเราไม่โคตรรู้สึกดีเลยว่ะ เราอยากอยู่ใกล้แกตลอดเลย
เฮ้ยบ้าน่ะ
จริงนะอีม
อิม
เราคบกันไหม
เรา มาคบกันไหม
คือว่า
อาร์ต ฉันคบกับแกไม่ได้หรอกเว้ย
ทำไมเหรอ
ฉันคิดกับแกแค่เพื่อน
คือฉันอะคิดกับแกแค่เพื่อน
แล้วส้มก็เดินเข้าไป ส้มเดินเข้าไป อ้าว
อิม
เป็นอะไรอ่ะ
เอาส้ม อ๋อ
เสียงคนตื่นเต้นครับ
ล้มนิดหน่อยอ่ะ อ๋อ เอออาร์ต ฉันยังไม่ได้บอกกับแกเลยอ่ะ
ว่ามา
ฉันกับส้มอ่ะเราเป็นแฟนกันอ่ะ
แล้วสิ่งที่แกทำให้เราตลอดอ่ะมันคืออะไรวะ
ฉันไม่เคยทำอะไรให้แกเลยนะ
อะไรอ่ะฉันไม่เคยทำอะไรให้แกเลยนะ
ก็ที่แก
ช่วยหาใบงานเราไง
หาใบงานให้เราไง
ใบงานอะไรอ่ะ
ใบงานอะไรอ่ะ
ฉันไม่รู้เรื่องเลย
ฉันไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อที่โก้เขียนชื่อให้อะเหรอ๋
อ อ
ที่เอ็ม
ที่เอ็มเขียนชื่อตัวเองลงใบงานอะนะ
เออ
อาร์ตพูด เฮ้ยอีโก้ต้องมา
เอาเอ็ม
เฮ้ยเอ็มมันยังไงกันวะ
เออ กลับบ้านก่อนนะ
เฮ้ยเอ็มเดี๋ยวดิเอ็ม
อาร์ต แกลองคิดดูดีๆนะเว้ย ใคร ที่ช่วยเหลือแกมาตลอด อันนี้น่าจะสมกับแกนะ
ได้ยินไหม
มีคนละด้าน
ใช่ไหม
ได้ยินไหม
ค่อยไปทำให้มันเบลอ
กระป๋องกับแคทเออเนี่ยครูกำลังจะไปแล้วนี่
อิมเห็นเอ็มเปล่า
ไม่นะ
คำว่ารักมันไกลแสน Action ครับ
หน้ากูทำไมวะ
เปล่า
ทำไมกูจะไม่รู้ ว่ามึงอ่ะหลบหน้ากูาบอาจารย์เพ้งอ่ะ มันยังไม่เข้ามาเรียนเลย มันมีอะไรอ่ะมันก็บอกมาตรงๆวะ
มึงไม่โกรธกูเหรอวะที่กูรู้สึกแบบนี้กับมัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ กูแค่รู้สึกว่าการที่กูแอบรักใครสักคนนะเว้ย มันต้องใช้ความอดทนสูงอ่ะ เวลาที่เราทำอะไรเพื่อใครอ่ะ กูหวังว่าสักวันหนึ่งอ่ะเขาจะรู้สึกดีกับมัน มันน่าจะทรมาน แล้วมึงรู้สึกดีแบบนี้กับกูมานานแล้วหรือยัง
กูได้ผัวแล้ว
เธอกูสงสารมัน เธอ